หนิงอยู่กับรถสปอร์ตรุ่นขับ 4 เท่ๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 149,000 นะคะ ซึ่งใส่เป็นชุดกระจังหน้านะคะทรงแรปเตอร์ดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เสริมหล่อค่ะกับชุดแต่งวายค่ะ คางทำเป็นสีดำแบบนี้นะคะทำให้รถดูหล่อดูเท่เลยนะคะ ซุ้มล้อค่ะมีมาคู่ชุดแต่งวายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่เป็นล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ สีดำเงาปัดขลิบสีเงินแบบนี้นะคะทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยค่ะ รัดด้วยยางแอม AMP นะคะกับซีรีส์ใหญ่ๆเลยนะคะ 325/50 R20 นั่นเองค่ะ ดูดีมีสไตล์เลยนะคะ ดอกยางใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวหนิงจะพามาชมด้านในตัวรถค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยนะคะทำให้รถดูเท่เลยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ Sync 4A ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีด 170 แรงม้าเลยนะคะ กับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันมาอย่างจุใจจัดเต็มเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนั่นเองนะคะบันไดข้างนะคะเป็นของ Hamer นะคะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความดูดีให้กับรถคันนี้ค่ะ roll bar นะคะเป็นของ Hamer นะคะรุ่น Warrior นะคะก็จัดแต่งทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED คู่ตัวโรงงานอยู่แล้วค่ะ เสริมหล่อนะคะกับกันชนท้ายของ Hamer ค่ะ ดูดีมีสไตล์เลยนะคะ กับรุ่น MX 204นั่นเองค่ะ พร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงทั้งสองห่วงเลยค่ะ เมื่อมองด้านข้างนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ แต่งออกมาดั่งสวรรค์สร้างเลยนะคะ เท่พรีเมียมมากๆเลยนะคะ บันไดข้างของ Hamer เนี่ยทำให้รถดูมี texture มากขึ้นด้วยค่ะ รุ่นสปอร์ตนะคะมีหลากหลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำสีบรอนซ์สีเทานะคะ แล้วก็สีส้มเพิ่ม 10,000 นะคะ มีทั้งรุ่นขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็4ล้อนะคะ ขับ 2 ราคาอยู่ที่ 929,000สำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้อยู่ที่ 964,000 ค่ะ แล้วก็ด้านหลังหนิงนี้นะคะ เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้อยู่ที่ 149,000 นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์ 083-214-1218 นะคะ เซฟเบอร์อะไรขึ้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ